Yeah.
โอ้
Yeah, she's fine. Thank you, Dennis.
มันอยู่ไม่ได้ครับ ยังไงมันต้องเล่นครับเกมนี้ Far Cry สามครับ อ่ะผมก็ มาสัญญานะที่สัญญาคือจะ
Where are the others?
มาต่อ
Is there a way I can search for them?
part ที่แล้ว
Anything to help me find?
ก็คือปืนนี้ นี่
ครับ
จะเอา snipe เป็นมีนั่นเขาเรียกอะไรวะ เอนั่นอะที่ดับเสียง เออกันเสียง
What's the Medusa?
มีมีคนแนะนำด้วยนะครับไหนคุณออย
With the
เผยตัวหน่อยสิ
ว่าไงฮะ
อ่า เรามีคุณออยอยู่ด้วย อย่าคิดมากไม่ใช่ออยไหน
ครับ
เอ้ยเอ้ย ตกน้ำ
ออยออยคุงจุบุฮะ
ออยคุ
โวยเหอะ
<laughs> ขึ้น อืม ภาพเบลอๆ
หลังตึงๆเงี้ยในท้องมีแก๊สนะฮะ
ขึ้นเรือ ชี้ แต่แป๊บนึงเปิดแมปดูก่อนเนี่ย จะไปถล่มค่ายไหนต่อ
คุณเล่นเกมคู่อะไรเนี่ย
อะถามได้ฟักค่ายสิครับ ไม่เล่นไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้
ทำไมต้องฟาคายอ่ะ
มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ได้เล่นฟักคายนะครับ นี่เลย
ไม่ได้เล่นฟักฟักไข่
นี่นี่จุดนี้จุดนี้
มาชอบฟักไข่อ่ะ
ใช่ครับ
แย่แย่คนหนึ่งไนท์มัน แย่มาก
เราจะไปถล่มจุดนั้นกันนะครับ ค่ายแดง
ครับผม
ไม่หวั่นต่อสิ่งใด ฝ่าไปเลย อืม อืม รู้สึกใช้ได้อยู่นะ
ฟ้าเข้าไปเลยอ่ะ
ปึ๊บ อ่า การเดินทางมันคือจิตวิญญาณ เราต้องเดินทางไปเรื่อยๆ ไม่ว่าเจออะไรเราต้องฟันฝ่าไป
ไอวอนอันล็อตเบ็ดตกปลา
นี่คนเล่นโซนโฟใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย อืม
เอ้ย แม่ง มีเสือแถวนี้นี่กูกรี๊ดเลยเนี่ย
เฮ้
อ่ะกู <laughs> อย่า อย่าดิ ยิ่งกูกลัวอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนวะ ออยมึงทำอะไรของมึงอะ <laughs> ไอ้สัสรบกวนคลิปเดี๋ยว
<laughs>
เย่ได้วัตถุโบราณมาแล้ว มึงไปขอกไกลเลย
วัตถุโบราณ วัตถุโบราณ
ใช่เราได้วัตถุโบราณมาแล้ว ได้ระเบิดมาอีกหนึ่งลูก มันจะปิดประตูบ้านทำไมวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ อืมไปตกปลาราคาแพงจุง
โดนโฟไปตบปลาราคาแพงจนกูไม่อยากเล่น
ให้พ่อมึงซื้อ ไม่รู้ว่าไม่อยากเล่นเพราะอะไร
อะเพราะกูไม่เก่ง
ไม่ไม่ไม่ มึงงานเล่นไม่เป็น
เล่นเป็น ดูถูกว่ะ อย่าตอบกลับมานะว่ากูไม่ได้ดูผิด
แม่งดักกูงี้กูจะทำไงเนี่ย
อ๋อ <laughs> อืมไม่ได้แดกกูแล้ว เฮ้ย
มามา
ฮะ
มา
อะไร
มามา
ทำไม
มา พ่อมึง
อะไร
เอาอีกคำไหมเอาอีกคำไหม
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวรู้เบยอะนะ
ไม่รู้
ใครอะ เอ๊ะ จะไปทางไหนกันเนี่ย เหมือนก็ตรงนี้เป็นค่ายใหญ่มันอะ
ไม่รู้สิ
ไหน รู้สึกเขาจะหันษาอยู่ข้างบนนะครับ เราไม่เกี่ยวกับเขา
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เจอแล้ว เจอทางขึ้นแล้ว อืมปีนขึ้นไปเฟรมไคเซอร์ เอิ่มทางไหนต่อวะ มีหลงทางด้วยเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว
อย่างเงี้ยนะครับมาเบยยังชอบหลงทาง
ผิดตรงไหนเนี่ยที่กูชอบหลงทางเนี่ย เนี่ย
คุณเป็นคนที่ไม่รอบคอบครับ
เล่น เล่นเกมเหี้ยอะไรก็หลงทางตลอดเลยสัส เออไปไหน นี่ปะ ใช่ปะใช่จุดนี้ปะ นี่มันถ้ำหมีปะวะ
ก็ไม่รู้สินะ
เฮ้ย อย่ามาค่ายเสื้อแดงนี่อยากเข้าถ้ำหมีนะ ไม่เอาดีกว่าวะไม่เสี่ยง อ้าวเฮ้ยทางออกอะ ฝนจะตกแล้วอะ
เบ็ดตกปลาหายอยู่ไหน เบ็ดตกปลาจะอยู่ที่ไหน
ไปเลย
เจอแต่ที่ขุดกากๆไอ้ห่า
ไปเลย ไป ไปเลย สิ โอ้ยละโมบโลภมากอย่างนี้ไม่ได้เว้ย เรามันลูกศิษย์ไม่แท้จริง
ง่วงจัง
เอ้ย เหี้ยเออ Oh no กูจะตกสังเขาตายเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อ โอ้ no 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 โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนยา no I I don't know อย่าเพิ่งนะ
คุณมาครับ
ฮะ
ผมถามได้ยังดิ
อะไร
I don't know แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เฮียมึงพูดทำไมเนี่ย
R no K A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  อึ๊บอ่า เฮ้ยเฮ้ย อู้ ภาพเบลอไปหมดเลย เอ่อ เพราะมีคุ อันนึงอยู่ไหนวะอีกกล่องนึงนั่นไงเจอละ โหโดดมาแค่นี้หรือต้องดำน้ำกันเลยทีเดียว
มะเบยตัวเย็น
เฮ้ยตัว อี กดไม่ได้ ได้ละ รู้สึกจะมีปัญหาทางเส้นทางสักเล็กน้อยนะฮะ หลงทาง ลงมาเริ่มใหม่หมดเลยสัส โอ้ย เดินละกู เราจะไปค่ายแดงได้ไหมเนี่ย ขึ้นทางนี้ เอ๊ะมีคนเหมือนจะเห็น เหมือนมีคนจะเห็น แล้วก็เห็นจริงๆด้วย ไม่ดีกว่า <laughs> โดดเป็นจิงโจ้เลยสัตว์ เอ๊ะอะไร เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ยบูอย่างนี้เหรอบูอย่างนี้เลยเหรอฮะฮะฮะนิสัยไม่ดี อย่างนี้ต้อง ทำกูตกใจโดโดดีโดดีโดดีโด โดโดดีโดดีโดดีโด ลงไปข้างล่างได้ไหมเนี่ย ตายปะตายปะตายปะ ไม่ตาย มันนี่ดิ ข้อหาทำกูตกใจ เก็บเงินข้อหาทำกูตกใจต้องเก็บเงิน ดื้อเหรอ นิสัยไม่ดีรังแกชาวบ้าน ขอโทษนะคนเนี้ยไม่ได้ตั้งใจยิง มันเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย โปรดให้อภัยกันด้วย
กูไม่ให้
<laughs> มีการสวนกับหมอกูไม่ให้ด้วย ขึ้น ขึ้นสิ เออ มีปัญหาตลอด เฮ้ย บรรยายไม่สนุกไม่หันษาเลยพี่กูเนี่ย โอ้ยเกมนี้แม่งไม่หันษาเท่าเกมอื่นๆ โอ้ สว่างเหลือเกิน สว่างจ้า ปุ๊บ ออกมาข้างนอก แสงก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม แต่รู้สึกว่าเย็นละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เสียงหมาเห่า ตกลงมันอยู่ไหนเนี่ย หลังเขาเหรอ เราต้องเดินไปทางไหนเนี่ย เดินทางไหนมันวะ ลงเขาเหรอ ทางนี้ อ้อมมาทางนี้ น่าจะใช่อ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สไลด์เพื่อ อย่าบอกนะต้องผ่านในถ้ำเนี่ย มีไว้เพื่อ เพื่อทำหยัง หมดแล้ว มืดแล้วก็ยังหลงทาง อืม นั่นหรือเปล่าวะ เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เจออะไรอีกอะ หมาปู เป็นชุดเลย เช็คดูก่อน บ่อน้ำไม่มีจอ บ่อน้ำไม่มีจอดีแล้วล่ะ อยู่ที่สูงไว้ อยู่ที่สูงไว้ อืม เจอค่ายแดงแล้ว เสร็จแน่ ไม่ได้อะ กล้องเรามีเทคโนโลยีทันสมัยกว่า โอ้ย เจอหมูป่าอีกแล้ว มือนี่เป็นอะไรหักได้หักดี มีอยู่แค่นี้เหรอวะ
อืมฮึ
มันต้องมีเยอะกว่านี้อ่ะ ดูจากสภาพแล้ว
ไอ้เฮียมากเป็นหมองเรนโบว์เลยครับ ตอนนี้ก็สองขวบครับ
อยู่ไหนวะเสา อีสัตว์เอ้ย อืม อิง สตัน อืม มาดีแดกกูหรอก เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ เฮ้ย ไหนกัน ทนไม่ไหวแล้ว เอานี่ไปกิน ฮัลโหล ตุ่ม ลอย ชีวิตนี้จบสิ้น ค่ายเป็นของเราแล้ว ดู อ่า โด โอ้ เอ็ก พี เพิ่มแค่นี้เอง โด อืม ฝ่ายแท้งเจอ sniper ไปเงิบเลยดิ โด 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 โดดี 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 โด
We will make sure this stays in Russian hands.
Our work isn't done. Taking care of the items listed on the bulletin board would really help us out.
เฮ้ยนาย โด ภารกิจเราจะรู้เรื่องไหม เราต้องมาดูกันนะ อ่านะอุ้ยอุ้ยช็อตช็อตช็อต
Damn pirates.
โอเค
They're scum.
Pirates the Pirate ขึ้นปุ๊บไปไปแล้ว โอ้ ป้อมปืนในการปลดปล่อย
Come on, do this!
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Watch your fire!
มันไส้พวกมึงว่ะ เอ้ย เออป้อมปืนในการปลดปล่อยสัสอ่า เฮ้ย โล่งใจจัง เป็นไง พอเทพขึ้นแล้วก็สู้ได้โด ไม่กลัวหรอก <laughs> ทำมันพูดเก่งเฮีย ที่แท้เราก็ต้องการเงินจากพวกมันหนึ่งบาทแล้วก็เอา มีค่าทั้งนั้น ลาก่อน อ่า อึ๊บ อ่า เคลียร์พื้นที่ได้แล้ว memory ก็เรียบร้อย เสร็จเรา กล่อง
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ครับผม อ่า นอกจากนั้น เราก็ยังจะไหน quick sell กัน quick sell ปึ้ง อือหือ นี่ก็ sell ไปด้วย ห้าบาท อืม เยี่ยม ไหนวะ นี่ อัปเดต นี่ เจ๋งเป้ง โอ้โห ใส่เรียบร้อย ไหน เยสเค หล่อเบย ภารกิจในวันนี้เราก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้ เท่านี้
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นี่สิ สมกับเป็นลูกเสือ
Far Cry สาม
ฉันอยากจะให้นายมาลิ้มลองมันใหม่ในภายหลัง แล้วนายจะไม่เสียใจ